สวัสดีกันด้วยนะครับผมพบกับผมช่อง ohmhayo โกไซมัสนะครับก็ตอนนี้นะครับคุณอยู่ในรายการรีวิวมังงะนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรีวิวกันเนี่ยเราจะมา unbox กันก่อนนะครับผมซึ่งอันนี้เป็น EP ที่ 5 แล้วเนาะก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับผมรายการนี้น่าจะเป็นรายการที่ผมจะมานะครับผมบอกคะแนนแล้วก็รีวิวเรื่องนี้นะครับผมว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงเนื้อเรื่องเนื้อหาเป็นยังไงเนาะ โอเคครับผมก็สำหรับเรื่องนี้เนาะเป็นเรื่องที่ผมถูกป้ายยามาอีกทีนะครับผมจากทางของคุณช่อง0022นะครับผม โอเคก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมารีวิวเราจะมาแกะกล่องกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมโอเค let's go โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ก็แกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็สำหรับเรื่องที่จะมารีวิววันนี้ก็คือเรื่อง HITMAN นะครับผมเติมฝันบนลายเส้นเนาะก็สำหรับเรื่องนี้นะครับแต่งโดยท่านอาจารย์ซิโอโคจินะครับผมก็ เป็นของค่ายวิบูลย์กิจนะครับผมที่ได้ LC มาเนาะราคาก็ประมาณนี้ครับผม90 บาทนะครับแต่ว่า ก็เล่มแรกๆก็อาจจะถูกหน่อยนะครับอาจจะแบบ70 บาท75 บาทเนาะแต่หลังๆก็แพงแล้วครับผม <laughs> ตามวิบูลย์กิจเนาะ แล้วก็อย่างที่ว่ากันครับผมกระดาษของวิบูลย์กิจก็ยังเป็นกระดาษเหมือนเดิมนะครับผมกระดาษบลูฟเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับเป็นกระดาษเกรดต่ำที่สุดเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้มีออกมาทั้งหมด7เล่มนะครับผมแต่ว่า ตอนนี้ในเว็บนะครับผมเล่ม7มันหมดเนาะผมก็เลยสั่ง 1-6 มานะครับแล้วก็เดี๋ยวเล่ม7เนี่ยเดี๋ยวจะรอสั่งพร้อมกับลักพิมพ์นะครับเล่มอื่นๆเนาะที่จะออก สิ้นเดือนนี้นะครับผมสั่งจากในเว็บผ่านฟ้าเนาะมันก็สั่งหลายๆค่ายได้นะครับผม โอเคก็ เรามาแกะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็ผมก็จะไปอ่านนะแล้วจะมารีวิวเลยแล้วกันนะครับผมในคลิปนี้เลยเนาะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมตามหลังปกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแนวแอคชั่นนะครับผม18 ปีขึ้นไปเนาะแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แนวแอคชั่นนะครับเป็นแนว love comedy นะครับผมแล้วก็ออกไปทางจริงจังนิดหน่อยนะครับผมจริงจังในด้านของการวาดการ์ตูนนั่นเองนะครับผมก็เป็นเนื้อเรื่องที่ผมว่าดีมากเลยนะ แต่เดี๋ยวผมต้องไปอ่านก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนึงเนาะโอเคครับผมขอเวลาไปอ่านสักครู่นะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมาเข้าช่วงรีวิวเนาะ let's go โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ผมอ่านจบหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมารีวิวกันเลยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมบอกเลยนะว่าเป็นเรื่องที่ดีมากอีกเรื่องเลยนะเป็นมังงะที่ผมให้10เต็ม10อีกหนึ่งเรื่องเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งไม่ต้องกลัวนะครับผมมังงะที่ผมเอามารีวิวเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดอันไหนที่มันไม่ดีผมไม่มาเอามารีวิวนะครับผมโอเคก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผม HITMAN เติมฝันบนลายเส้นเนาะเป็นเรื่องที่ ออกมาทั้งหมด7เล่มนะครับผมเป็นแนว love comedy เนาะซึ่ง เป็น love comedy ที่ผมอ่านแล้วเนี่ยมันเป็นแบบ love com ที่แบบ จริงจังขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็คือแบบดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะไม่ใช่แบบ เป็นแนวรั้วโรงเรียนเป็นอะไรอย่างนั้นนะครับผมเป็นแนวที่เป็นวัยทำงานแล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะ โอเคนะครับผมก็สำหรับเนื้อเรื่องของเรื่องนี้เนาะจะเปิดมาที่มีผู้ชายอยู่คนนึงนะครับผมมาสมัครงานที่บริษัทโคดันฉะเนาะมาสมัครเป็นบก.นะครับก็คือพระเอกของเรานั่นเองเนาะซึ่งพระเอกของเราเนี่ยมีชื่อว่าเคนซากิ ริวโนสึเกะนะครับผม ระหว่างที่เขากำลังรอสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ได้เห็นนะครับผมเหมือนเป็นแบบร่างการ์ตูนเนาะตกอยู่นะครับผมเขาก็เลยอ่านนะครับ ซึ่งตอนที่พระเอกอ่านเนี่ยก็แบบรู้สึกเลยนะครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยมันสนุกมากนะครับผม และอยู่ดีๆเนี่ยก็มีมือนะครับผมมาดึงกระดาษที่เขากำลังอ่านอยู่ออกไปนะครับผมซึ่งก็คือนางเอกของเรานั่นเองเนาะมาหยิบกระดาษออกไปพระเอกก็ตกใจนะครับผมแล้วก็พูดกับผู้หญิงคนนั้นไปว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันสนุกมากเลย แล้วก็นางเอกก็เขินนะครับผมแบบนั่นแหละครับอยู่ๆก็ใครก็ไม่รู้มาพูดนะครับ สักพักหนึ่งนะครับผมพระเอกก็โดนเรียกตัวเข้าไปสัมภาษณ์งานเนาะ พอสัมภาษณ์อะไรเสร็จต่างๆนานานะครับก็ได้ตำแหน่งเป็นบก.นะครับผมของสำนักพิมพ์รายสัปดาห์เนาะ ก็หลังจากที่พอเข้าทำงานปุ๊บนะครับ ก็อยู่ๆนะครับผมก็มีโทรศัพท์เข้ามาเนาะพระเอกก็รับตามปกติเนาะแล้วก็ เป็นเสียงผู้หญิงนะครับผมบอกว่าจะมีการ์ตูนเนี่ยมาให้ดูนะครับผมอยากแบบลงพิมพ์กับสำนักพิมพ์นี้เนาะอะไรประมาณนั้นนะครับพระเอกก็เลยตามหน้าที่ครับผมก็เลยลงไปรับเนาะ ปรากฏนะครับผม คนที่เอาเนมมาให้เนี่ยหรือว่าเนมนะครับผมเนมก็คือแบบร่างการ์ตูนนั่นแหละนะครับผมคนที่เอาเนมมาให้เนี่ยก็คือนางเอกนั่นเองเนาะพอเห็นอย่างนั้นนะครับผมพระเอกก็เลยชวนนางเอกนะครับผมขึ้นไปข้างบนเนาะ แล้วก็คุยปรึกษาหารือกันนะครับผมว่าแบบเนี่ยจะเดี๋ยวผมจะไปสั่งพิมพ์เลยนะครับผมเรื่องนี้พระเอกก็บอกประมาณนั้นเนาะสักพักนึงนะครับผมพอพระเอกเดินออกไปเนาะนางเอกก็แบบขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนอะไรอย่างนั้นเนาะเดี๋ยวจะไปวาดต้นฉบับให้เสร็จอะไรอย่างนั้นเนาะ อยู่ดีๆนะครับผมก็มีชายคนนึงนะครับผมเดินเข้ามาหยิบกระดาษที่พระเอกถืออยู่เนาะหรือก็คือแบบร่างนั่นเองนะ แล้วก็บอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้นี่มันแบบขยะจริงๆเลยนะครับผมแบบเด็กอนุบาลเด็กประถมยังวาดแบบนี้ได้เลยอะไรอย่างนั้นนะครับผมนางเอกก็เลยเศร้าเนาะเพราะว่านางเอกก็แอบฟังอยู่นะครับ ประมาณนั้นเนาะแล้วอยู่ดีๆนะครับผมพระเอกนะก็พูดขึ้นมาเลยนะครับว่า ได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นนักเขียนอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นให้ดูนะครับผม โคตรขนลุกนะครับผมฉากนี้เนาะซึ่งคนที่พระเอกพูดด้วยเนี่ยหรือว่าคือคนที่หยิบกระดาษไปอ่ะมันก็คือไอ้นี่นะครับผมเหมือนแบบเป็นรองบรรณาธิการของโคดันฉะเลยนะครับผมของรายสัปดาห์เนาะซึ่งเขาทำยอดขายไปได้ถึง182ล้านเล่มนะครับผมซึ่งพระเอกเป็นหน้าใหม่เนาะก็คือ0เล่มนะครับผมก็คือคนนี้เนี่ยแบบเป็นคนดังอยู่แล้วนะครับผมแบบทำหนังสือออกมาได้ ยอดขายแบบดีอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งพระเอกก็ไปท้าเขานะครับผมบอกว่าเดี๋ยวจะปั้นให้คนนี้เป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นให้ได้นะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับเนื้อเรื่องเนาะก็ จะดำเนินเนื้อเรื่องไปแบบนี้นะครับผมซึ่งผมมองว่าสนุกมากนะครับเรื่องนี้เนาะสนุกมาก เนี่ยแล้วพอนางเอกได้ยินนะครับผมก็แบบ น่ารักนะครับผมน้ำตาไหลนะครับ ซึ่งนะครับผมเนื้อเรื่องนะมันก็ไม่ได้มีแค่นี้หรอกนะครับผมก็คือแบบช่วงหลังๆเนี่ยมันก็เล่มหลังๆนะครับเล่มแบบเล่ม3เล่ม4เนาะมันก็จะมีปมต่างๆเข้ามานะครับผมเนาะแล้วก็หลังๆเนี่ยจะมีออกไปแนวฮาเร็มนิดนึงแล้วด้วยนะครับแบบนิดเดียวนะครับผมเรื่องนี้เนาะผมมองว่ามันไม่ใช่แนวฮาเร็มขนาดนั้นเนาะก็คือ มีนักเขียนนะครับผมที่พระเอกได้รับการดูแลเพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็ ตกหลุมรักพระเอกนะครับผมพวกนักเขียนพวกนั้นเนาะแล้วก็มันก็จะมีมุกต่างๆนานาในเรื่องนะครับผมทำให้แบบนางเอกนะต้องหึงพระเอกอะไรอย่างนั้นนะครับผมน่ารักดีนะเรื่องนี้น่ารักน่ารัก นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อเรื่องของ HITMAN เติมฝันบนลายเส้นนะครับผมก็ ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากอีกหนึ่งเรื่องเลยเนาะก็คืออยู่ในระดับ S tier ของผมเหมือนกันเนาะถึงแม้ว่าจะอยู่ค่ายวิบูลย์กิจนะครับผมกระดาษก็จะกากๆหน่อยนะครับผม แต่ว่า ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าคุ้มนะครับผมเพราะว่าเนื้อเรื่องของมันเนี่ยดีมากนะครับแล้วแบบลายเส้นของอาจารย์ที่วาดออกมาก็ไม่ได้แย่นะครับแบบ เป็นคมๆหน่อยอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าผมมองว่า มันดู ไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเท่าไหร่เนาะสำหรับแบบลายเส้นนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอธิบายยังไงเนาะ ส่วนหน้าปกเนี่ยผมบอกเลยนะว่าไม่สวยเลยนะครับหน้าปกผมไม่ชอบสักเล่มเลยนะครับตั้งแต่เล่ม1ถึงเล่ม6นะครับผมไม่ชอบเลยเนาะ คือผมมองว่ามันเหมือนแบบการ์ตูนแบบ ไม่รู้ดินะครับผมไม่ชอบหน้าปกแบบนี้เนาะมันภาพมันแปลกๆนะครับผม แต่ว่าลายเส้นข้างในก็ไม่ได้แย่นะครับถือว่าก็คือโอเคเลยแหละครับผมสำหรับลายเส้นเนาะแล้วก็ถ้าเกิดถามว่าเรื่องนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้อ่านแบบไหนนะครับผมแบบเป็นสายไหนเนาะก็คือ ใครที่เคยอ่านพวกรุ่นรักตามสายลมอะไรอย่างนั้นมานะครับผมก็อาจจะชอบเรื่องนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นอาจารย์คนเขียนเดียวกันนะครับผม แล้วก็ สำหรับสายอ่านเนี่ยผมมองว่าเป็นสายแนว love comedy ทั่วไปเนี่ยอ่านได้แน่นอนครับผมคือสนุกแน่นอนเนาะคือมันไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะครับผมสำหรับเนื้อเรื่องเนาะซึ่ง มันก็มีปมต่างๆนะครับผมที่แบบอาจจะเป็นปมดราม่านะครับผมทำให้แบบ เนื้อเรื่องมันดำเนินออกไปได้แบบ ไม่ขัดนะครับผมซึ่งผมชอบนะสำหรับเนื้อเรื่อง romantic comedy ที่มีดราม่านะครับผมชอบมากเนาะ สรุปรวมๆนะครับผมก็คือเรื่องนี้นะครับ ซื้อเถอะครับผมใครที่ชอบสาย love comedy ดราม่าปนดราม่าอะไรเงี้ยครับผมเป็นแนวจริงจังขึ้นมากับชีวิตนิดนึงเนาะไม่ใช่แนวแบบรักใสๆแบบวัยมัธยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ซื้อเถอะครับสนุกมากนะครับเรื่องนี้สนุกมากอย่าให้หน้าปกหลอกนะครับผมคือผมมองว่าหน้าปกมันไม่ค่อยสวยเนาะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้อง ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ